ซึ่งเรื่องฝุ่นเนี่ยจริงๆเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญ
ครับ
แล้วก็มีการวางแผนมีการปฏิบัติการในการแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องหลายปี
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้เราไปดูสาเหตุก่อนนะเขามีการวิเคราะห์ว่าสาเหตุของการเกิดปัญหาฝุ่น
อา ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีสี่สาเหตุ
อืม
สาเหตุที่หนึ่งก็คือจากไฟป่าและการเผาป่านะครับ ซึ่งร้อยละ เก้าสิบ ของไฟป่าในประเทศไทยเกิดจากการเผาป่าโดยมนุษย์
อืม
คือมนุษย์เผาป่าเอง
เหมือนไปหัก เอ่อ ดงทำไร่ อะไรอย่างงี้เปล่า?
อะไรประมาณนั้น รวมถึงเผาขยะอะไรพวกนี้แล้วมันลุกลามไปป่าไม้ด้วย
อืม เผานาข้าว
นั่นแหละ
อะไรอย่างงั้นใช่ไหม?
หลายๆอย่างนะก็ส่งผลกระทบในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
อืม ครับ
หลายท่านอาจจะไม่คาดคิดว่าแค่เผาป่าเผาต้นไม้ มันจะเป็นอะไรนักหนา มันเป็นเยอะนะฮะ
อืม
เพราะว่าเวลามันลุกลามออกไปเนี่ย ควันไฟต่างๆเนี่ยมันไปทั่วเลยไง
ครับ
ใครที่อยู่ใต้ลม อันนี้หนักเลย
อืม
เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ป่วยต่างๆ แล้วพวกฝุ่นควันเนี่ยมันไปได้หมดอ่ะ
ใช่ๆ
คุณอยู่ในห้องแอร์เขาไปได้หมด คุณอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในบ้านไปได้หมดอ่ะ
ใช่ พอคุณต้นพูดถึงอย่างเงี้ย ผมนึกถึงที่เคยมีข่าวในต่างประเทศ อะไรเงี้ย
ครับ
บางทีไหม้อีกประเทศหนึ่ง
อ่า
ลามมาอีกประเทศหนึ่งด้วยซ้ำในเรื่องของควัน
ใช่
อะไรพวกนี้ใช่ไหม?
อันนี้ระหว่างประเทศก็มีเหมือนกันตามพรมแดนนะไม่ประเทศนี้ไปอีกประเทศหนึ่ง
เออ ๆอือฮึ
เขาเรียกฝนที่ตกทางโน้น
อืม
หนาวถึงคนทางนี้
<chuckles> มาถึงทางนี้เออ
อันนี้ชัดเจนนะ
ครับ
สาเหตุที่สองคือการก่อสร้าง อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการก่อสร้างต่างๆนานาไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็มีส่วนในการก่อให้เกิดฝุ่นเนาะคลุ้งอยู่ในอากาศก็ต้องหามาตรการในการดูแลป้องกัน
อืม อืม ครับ
ต่อไปก็คือการผลิตไฟฟ้าและการทำอุตสาหกรรมนะครับ ก็มีการปล่อยของเสียนะคือจริงๆเขามีกฎหมายควบคุมอยู่ในการปล่อยพวกควันของเสียต่างๆ
อืม อือฮึ
แต่ก็ยังมีบางส่วนเนี่ยที่มีการลักลอบ ก็ทำให้เกิดปัญหาได้
อืม
และไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งคือการคมนาคมก็จากพวกเรา
ท่อไอเสียรถอะไรอย่างงั้นใช่ไหม?
ท่อไอเสียรถต่างๆนะ ถึงมีการรณรงค์ให้ลดการใช้รถรวมถึงการหมั่นตรวจเช็คเครื่องยนต์เพราะว่าเครื่องยนต์เก่าๆบางทีเนี่ย
ที่เขา อือฮึ
มันก็ส่งผลกระทบเยอะก็ต้องไปดูแลรักษา ให้มันปล่อยควันดำให้น้อยลง
อืม เหมือนที่รัฐบาลจะเสริมในเรื่องรถไฟฟ้า
อะไรประมาณนี้
อะไรพวกนี้ไหม?
ใช่ก็ช่วยด้วยนะก็เป็นในเรื่องของการลดการใช้พลังงาน
อ๋อส่วนหนึ่งใช่ไหม? อืม อือฮึ
มาใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานที่มีความปลอดภัยมากกว่า
อืม
แล้วก็มีการประหยัดมากกว่าก็หลายๆส่วนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จากประเทศเพื่อนบ้านก็มีส่วน
ครับ อืม
เวลาเกิดไฟป่าเกิดฝุ่นควันต่างๆ
อือ ๆ ๆ
เวลาลมพัดเข้ามา โดยเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวเนี่ย
โอ้ ใช่ มันแห้งนะ
เจอปัญหาแบบนี้เยอะมาก
<chuckles>
หน้าฝนอาจจะฝนเนี่ยช่วยชะล้างไป
อืม ครับ
แต่หน้าหนาวเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกปี
อืม
เจอเต็มๆนะครับ